Quality คุณภาพ เสรีภาพ Freedom Rhythm ระบบ ติดต่อบรรจบ Join Soil พื้นดิน คุ้นเคยเคยชื้น Familiar Hour ชั่วโมง ซี่โครง Rib Hip สะโพก เชื้อโรค Disease East ทิศตะวันออก หอก Spear Deer กวาง กระดูกก้าง Bone Loan เงินกู้ ปู่ Grandfather Clever ฉลาด ขี้ขลาด Courage Afterwards ภายหลัง ชายฝั่ง Coast Suppose สมมติว่า เนื้อผ้า Material Historian นักประวัติศาสตร์ ญาติ Relative Friend มิตรภาพ ไม่ใช่หรอ สงบ เรียบ ราบ Calm Harm อันตราย ความหมาย Meaning Owing เงินที่ค้าง อาหารว่าง Snack Bag ถุง ทำให้ยุ่ง Confuse ผู้ทำ ดู Actor นักแสดงผู้ชาย นัก นักแต่งนวนิยาย Novelist Blanket ผ้าห่ม กลม Round เบา โค้งคำนับ <coughs> กองทัพ Army Copy สำเนา ลอกแบบ Grasp Calf Calf ลูกวัว น่อง เกี่ยวข้อง Don Heel ส้นเท้า เท้า Hand Gas อากาศธาตุ ความขี้ขลาด Cowardice Carpet พรม คม Knife Scarf ผ้าพันคอ ล้อ A wheel Bean ถั่ว เห็นแก่ตัว Selfish Spit ถ่มน้ำลาย จ่าย Pay Rare ว่าง ระยะทาง Distance Eastward เท่านั้น วิ่งแข่งขัน Race Pants เสื้อยืดชั้นใน ร้อนใจ Anxious แบ็คเวด ถอยหลัง หนัง สเคน เทน ดีบุกกระป๋อง ลูกพี่ลูกน้อง คัส เคิร์มาน แต่งงาน เมรี เรลลีจริง อาน้าป้าผู้หญิง อานที แฟรี่ จริง แฟรี่ อย่างสวยงาม ค่า คิน ออริจิน เบื้องต้น ดั้งเดิม เพิ่มเติม เอ็กเทนชั่น เซิร์ช วงกลม โรงรีดนม แครี ยูที หน้าที่ กล้องยา ปี โพฟ โดรโคน ชนิด ความเผ็ด เฟิร์น บรอนซ์ สีเหลืองแดง ทองแดง คอปเปอร์ เพอร์เทอร์ คนขนของ นับถือยกย่อง ริสเพค เพอร์เทน ป้องกัน การแข่งขัน เมตร เคอเรจ ชนชั้นบน ฮับสแพส สแคต ขาด ขาดแคลน แหวน ริง ช้อปปิ้ง ไปเที่ยวซื้อของ กระป๋อง แคน แพน กระทะ ไร้สาระ นอน นอนเซิร์ส แจนสเมท สุภาพบุรุษ ดาวพุธ เมฆยูร พอสอะเบิล น่าจะเป็นเช่นนี้ ที่ทำการไปรษณีย์ โพสต์ออฟฟิศ วิน ปรารถนา ยา แมกกาซีน พรินต์ พิมพ์